ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ลดทุบลดกระหน่ำลดทุกราคานะครับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมนะ เติมเกม PUBG Mobile ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืนถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะ เติมเกมในเว็บนะครับ รับ Richman Coin นะครับ ใช้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งถัดไปได้สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนะครับ นานสูงสุด สิบ เดือน แล้วก็บริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายเลยนะครับ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บนะครับ แล้วก็ ไลน์ นะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกไวนะครับ ผ่อนสบายมีเงินคืนนะ ที่สำคัญก็คือเติมแล้วเนี่ย เมียจับไม่ได้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดว่าใครโดนจับได้เนี่ย ทางร้านนะครับ การันตีนะ ยินดีไม่คืนเงินนะครับ พร้อมทั้งตัวใครตัวมันนะ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกมเท่านั้นนะครับ ตอนโดดร่มลงมานี่เพียบเลยนะครับ นี่ไงเสียงร่มมาแล้ว หน้าเรา โอ้โห อย่างเยอะ เพิ่งลงเลย โดน เออ สวย เอาตัวมีปืนก่อนเลย ตัวไม่มีปืนนี่ปล่อยไปก่อนเลย ต้องยิงเราปะ น่าจะยิงเรานะครับ ใจเย็นนะ เออ สวย หัวแตก เก็บงานก่อน เดี๋ยวโดนลาดนะ เสียงปืนทางซ้ายนะครับ ด้านหลังเรา เฮ้ย โอ้โห เออ โดนอยู่ เออ สวย เฮ้ย คนนี้ อื้อหือ เกือบ ดีหลบทัน เออ หัวแตก แม่เกือบไป เราต้องใช้วิธีการหลบในที่กำบังนะครับ พยายามอย่าอยู่ในที่โล่งนะ จังหวะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเจอกำแพงต่ำๆเราสามารถนอนได้นะครับ ถ้าศัตรูอยู่ด้านในเนี่ย เขาจะไม่สามารถยิงเราได้นะครับ เพราะว่ากำแพงมันบังนะ ยกเว้นว่าเขาอยู่ใกล้เรามากเกินไปนะครับ ถ้าอยู่ที่กำแพงเนี่ย เขาก็จะยิงเราได้นะครับ เราต้องปั๊มน้ำนะครับ ยาไม่มีอ่ะ รอยเลือดเด้งนะ ผมอยากไปเก็บกล่องข้างหน้าเราเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมียาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวนั้นเขาวิ่งอยู่ด้านหน้าเรา เสียงเท้านะครับ อยู่ใกล้เลย ต้องไปเอานะ ไป เสี่ยงไปดูนะครับ อยู่แบบไม่มีเลือดก็ตายนะ เฮ้ย ไม่ได้ เก็บยาก่อนมีปะ นี่ไง ได้มาห้าอันนะ ทิชชู่นะครับ น่าจะปั๊มพออยู่อะ มีเสียงคนโดดร่มลงมาด้วยนะครับ ทางซ้ายเราอะ แต่ว่าเสียงเท้าเงียบไปแล้ว เอ้ย มาแล้วมาแล้ว ทางซ้ายวิ่งมา เหมือนว่าจะวิ่งมาทางซ้าย จะมาชิดเราหรือเปล่านะครับ เงียบไปอะ ตัวทางขวาเนี่ยปล่อยไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องวิ่งอ้อมทางซ้ายหรือไม่ก็ปีนออกนอกหน้าต่างเนี่ยอันตรายนะครับ นี่ไงมาละเสียงโดดร่มมาอีกแล้ว ทางซ้ายเราเหมือนจะบวกกันอยู่ น่าจะวิ่งอยู่ด้านล่างนะครับ คนนั้นน่ะไม่ยอมขึ้นมานะ เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ย เจ็บอยู่ เอาตัวซ้ายก่อน เฮ้ยตัวนี้ โดน เออสวย เก็บงานเลย ระวังทางขวานะ พยายามสแนปยิงเอานะครับ เราต้องหามุมยิงตัวทางซ้ายนะครับ นี่ไง เรียบร้อยนะ เข้าไปในบ้านเก็บงานก่อนนะครับ มา เคลียร์ตัวใกล้เรานะครับ ไปเล่นตรงหน้าต่างวิวดูก่อน ไม่น่าจะวิ่งขึ้นมา นี่ไง โดน เออ สวย ตายเลย เหลือสามคนนะครับ ในเมืองนะ นี่ไงเสียงปืนเหมือนจะบวกกันอยู่ น็อกไปแล้วนะครับ คนหนึ่งอ่ะ น่าจะเหลือคนเดียวแล้วนะครับ ดูจาก kill feed นะ เสียงปืน นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว หน้าเรา เจ็บอยู่ เราใช้ระเบิดได้นะครับ เหลือประมาณสัก สองวินะ น่าจะโดนปะ อยู่หลังกำแพง เรียบร้อยนะครับ โดนระเบิดนะ เก็บงานแล้ว เอ้า ยังเหลือนี่หว่าในเมือง ดูเลขผิดนะครับเมื่อกี้ ผมว่าเสียเวลานานแล้วนะครับ ไปเอาบัตรเกิดดีกว่า รอยเท้า อยู่ด้านหน้าเรานะครับ เฮ้ย มีคนโดดร่มลงมา นี่ไง อยู่ด้านบนนะ ระวังด้วย เฮ้ย เกือบ นึกว่าด้านบนโถ เสียงปืนด้านหลังเราตัวนี้น่าจะเป็นวิลสันนะ เอ้า ยังมีรอยเท้า เอ้า หมดแล้วนี่หว่า เฮ้ย ทางขวาเราเจอแล้ว เล่นหลังต้นไม้ได้นะครับ เอ้า โอ้โห เลยเฉย เดี๋ยวเดี๋ยว เกือบ เออ ตาย เรียบร้อยนะครับ ตายเลย คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในที่กำบังนะ แล้วก็ศัตรูอยู่ในที่โล่ง ไม่มีที่กำบังเนี่ย เราพยายามสลับยิงซ้ายขวานะครับ สแนปยิงเอานะ ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะล็อกเราได้นะครับ ยิงโดนเรายากมากขึ้นนะ อย่าไปออกมุมเดียวนะครับ มุมขวาก็เล่นแต่ขวาเนี่ยไม่ได้นะครับ พยายามซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้เขาล็อกเราไม่ได้นะ ไปบ้านดีกว่านะครับ ไปเอาวีนอมนะ มีคนปะ เฮ้ย เสียงเท้าหน้าเรา
Marked a location.
กำลังวิ่งมา ทางขวา โดนอยู่ โดนปะ หรือว่าโดนมา เออ สวย เก็บงานเลย คนเดียวปะ น่าจะคน เอ้ย ด้านหลังเรา ใจเย็นนะ สวย สแนปยิงเอานะครับ เฮ้ย โดน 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 แม่ โดนม้า ขยับไปเก็บงานนะ น่าจะหมดแล้วนะครับ มีเสียงปืนอยู่ทางซ้ายเราไกลๆนะครับ เดี๋ยวเราวางสโมกแล้วก็เก็บของนิดหน่อย แล้วก็ไปเอาตัวตรงเสียงปืนที่เราได้ยินนะครับ น่าจะบนเนินหรือเปล่า ระวังนะ พยายามวางสโมกด้วยนะครับ เวลาเก็บของเนี่ย อันตรายนะครับ จะเอาตัววีนอมแล้วก็เดี๋ยวขี่ม้าไปนะครับ ม้าวีนอมนะ เสียงปืนทางขวาเรานะครับ เฮ้ย ตรงห้องน้ำเจอแล้ว ผมจะใช้หอกนะ ทิ่มเลยนะครับ เอ้ย โอ้โห ไม่โดนอ่ะ ใช้ยากนะ ไม่รู้จะมีทำไมนะครับ ขอลองอีกทีนึง ไม่ได้ละ เออ ใช้ปืนดีกว่าแม่ มีเสียงปืนอยู่ด้านหน้าเรา สวย น่าจะที่เดียวกันนะ มีตัวด้านหลังเรายิงมา เจอละ เฮ้ย โอ้โห ยังเจ็บ โดนหัว ไปไหนแล้ว โอ้โห นิดเดียวนะครับ ขาดเม็ดเดียวนะ ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับ ตรงนั้นน่ะ ใช้ม้านะ ขี่เข้าไป เอ้ย เจอละ สวยตายเลย ไป เก็บของแล้วก็ไปนะครับ มีเสียงปืนอยู่ทางขวาเรานะครับ ปืนเก็บเสียงนะ น่าจะอยู่นอกวงหรือเปล่า ต้องเปลี่ยนปืนแล้วนะ เพราะว่ากระสุนไม่พอแล้วนะครับ เหลือสองร้อยเมตรนะ ไป เอากดผิดเฉยโถ คืนล่างม้าเฉย ไม่เอาไม่เอาไม่เท่เลย เออ วีนอมดีกว่าไป ทางซ้ายเรามีคนวิ่งอยู่ เนี่ย เฮ้ย สองคนว่ะ ตีเดียว เอ้า เฮ้ย ชนกระเด็นอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โห คือแบบกระเด็นตีลังกาเลยอะ มาจอดหลังบ้านนะ ปั๊มยาก่อนดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าวิ่งมาช้าหรือเปล่า ไม่รู้ว่าโดนชนแบบเมื่อกี้เลือดลดหรือเปล่านะ แต่ว่า คือตีลังกาเลย ถึงว่าทำไมเขาวิ่งหนีนะครับ เสียงเท้าวิ่งมาแล้ว ทางซ้ายด้านหน้าเรา เฮ้ย เออ สวย หน้าเรามีคนนึง เออ เกือบไป โอ้โห มีตัวมาชิดนะ ทางซ้ายเรา กระโดดอยู่ มาแล้วมาแล้ว เจ็บอยู่ ถอยมานะ อยู่ทางขวาเสียเปรียบนะ เพราะว่าเหมือนจะมีเพื่อนเขา ยิงดักทางไว้ ไม่ยอมมา ชาร์จ ไม่ได้ ขวาก็ไม่มา เอาขวาก่อนดีกว่า ยิงดักทางไว้นะครับ ปาไฟ ดักเขาไว้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เอ้า นอนเฉย เฮ้ย เดี๋ยวอีกคนนึง เฮ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็น อุ้ย เกือบ เอาคนนี้โดนไฟเผา เก็บงานก่อน เออ สวย เอาตายเลย โอ้โห อยู่ๆมา drop shot ตรงนี้นะครับ โดนไฟเผาไปดิ โชคดีว่าก่อนหน้านี้ผมสั่ง MOS BURGER มากินนะครับ ก็เลยรอดมาได้นะ วากิว potato เทมปุระชีสเบอร์เกอร์นะครับ ชิ้นละ สองร้อยสิบเก้า บาท แล้วก็มอสสลัดนะครับ ชิ้นละ เจ็ดสิบห้า บาทนะ สองเมนูพิเศษนะครับ จับคู่สุดฟินนะ อร่อยจึ้งสุดใจนะครับ เอ่อ สั่งผ่าน Lineman Grabfood แล้วก็ Robinhood ได้เลยนะครับ แต่ว่าราคาเนี้ยเฉพาะทานที่ร้านซื้อกลับบ้าน แล้วก็สั่งผ่าน Robinhood เท่านั้นนะครับ มีเสียงปืนนะครับ อยู่ด้านหน้าเรานะไกลๆเลย น่าจะเนินตรงนู้นเลยนะครับ หลังบ้านไกลๆอ่ะ ลองขี่ม้าวนไปดูนะครับ อยู่ทางซ้ายเรานะครับ โอ้โห เพียบเลย เล่นหลังก็ เอ้ย หลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย เกือบ ไม่ทันเห็นนะ อยู่หลังก้อนหินนะครับ เหมือนจะบวกกับฝั่งนู้นอยู่อะ โดน ตัวนี้โดน เออ เออ ลากไปสองเอาตายเลย ยังเหลือคนหนึ่งนะ น่าจะคนละตี้กันนะครับ วิ่งไปทางซ้ายอะ ไปไหนละ เนินมันบังนะ มีเสียงปืนอยู่ด้านหน้าเราด้วยนะครับ สองคนหรือเปล่า เหมือนจะเห็นคนหนึ่งอะ ระวังนะ โดนเคาะเนี่ยตายได้เลยนะ เพราะว่าเลือดเราเหลือน้อย เจอละ เออ ยังน็อกอยู่ ตัวไกลเคาะมายังไม่เจอนะ ไม่รู้อยู่ไหนอะ อ๋อ ก้อนหินหรือเปล่า ไกลๆอะไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตรงนั้น อ๋อ อยู่ในวงพอดีนะ เราเก็บงานก่อนดีกว่า ใจเย็นๆครับ เจอแล้วต้นไม้นะ หน้าเรา โดน หืม เฮ้ย โอ้โห โคตรเจ็บ กระสุนหมด เม็ดเดียวนะ ขาดเม็ดเดียวนะ ปั๊มน้ำก่อน รอจนกว่าจะวิ่งมานะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว โดน เออ สวย คุมปืนไม่ค่อยอยู่นะครับ สงสัยว่า น่าจะเป็นเพราะใส่ถุงนิ้วเป็ดส้มแน่เลยนะครับ ต้องถอดออกนะ มันลื่นเกินไปนะครับ ใส่แล้ว เอ้ย เรียบร้อย เอาตายเลย แม่บินมาชิวๆเลยนะครับ กำลังจะขายของเลย ถุงนิ้วเป็ดส้มนะครับ บางเฉียบนะ ใส่เหมือนไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับ ยืดหยุ่น ไม่อึดอัดนะครับ ใส่แล้วก็ทัดไม่หลุดแต่อาจจะมีสะดุดบ้างเมื่อเจอเธอนะครับ ใครที่สนใจนะครับ นิ้วหนืด เล่นเกมไม่ถนัดเนี่ย สั่งซื้อได้เลยนะครับ ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือไม่ก็สั่งซื้อในลิงก์เนี่ย ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ กดตรงหน้าจอเนี่ยได้เลยนะครับ เจอแล้วห้องน้ำ ผมจะเอาฉมวกทิ่มนะครับ คนหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะวิวสั่นเลยยิงแบบนี้ ไม่รู้อ่ะ โดดยิงดีวะ เอาชัวร์นะ เออ สวย ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซัพพอร์ต เพื่อเป็นกำลังใจในการ
Victory belongs to us.
ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ